ครับมื้อนี้อาทิตย์พรสิมาเฮ็ด ไก่ผัดหน่อไม้หน่อไม้ผัดไก่ผัดเผ็ดครับพี่น้องป้องไปเอ้า เริ่มต้นกันเลยพี่น้องครับกระทะฮ้อนล่ะ ใส่น้ำมันลงไปครับพี่น้องครับอืม น้ำมันพืชจักหน่อย ค่อยๆคนนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้อากาศฮ้อนจักหน่อยพี่น้องครับ อ่า ผัดหน่อไม้ ใส่ไก่พี่น้องครับ ผัดเผ็ด น้ำมันฮ้อนจักหน่อยพี่น้องครับเขากะใส่อันนี้ฮะ พริกแกงครับ พริกแกงปักใต้ ซื้อมาแล้วกับว่าตำพริกใส่อีกพี่น้องครับ มันบ่ค่อยเผ็ด อืม ไก่ผัดพริกแกง อืม ใส่หน่อไม้หวานพี่น้องครับ ผัดให้หอมเลยพี่น้องครับ ใส่ใบยี่หร่าจักหน่อยพี่น้องครับ ช่วงนี้ยี่หร่าออกหลาย เออ นี่ครับ หน่อไม้ นี่ก็ใบยี่หร่า อากาศร้อนมื้อนี้พี่น้องครับ ก็เลย ส่งเปลี่ยนเหี่ยวๆขึ้นหาควายแล้วพี่น้องอ่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงไปครับ ผัดไก่ ว่าสิแกงกะทิละอืม คอยจะคาดขัวข้าว ปวดหลัง ผัดแบบน้ำคลุกคลิกจักหน่อยพี่น้องครับ ใส่นี่ก้อนก็ได้ ใบบักกูดจักหน่อยพี่น้องครับ กินหอม กูใบบักกูดจักหน่อยลงก็ได้ ใส่ใบบักกูดหลาย บ่เป็นหยังพี่น้องครับ บ่ผิด ข่อยว่าข่อยคือไก่เห็นไหม อ่ะ นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ ใส่ซอสหอยนางรมลงไปครับ มักหลายใส่หลายครับผมมักแบบ ช่ำๆ ใส่เกลือจักหน่อยครับ นี่ ซอสปรุงรสจักหน่อยครับบ่มักก็บ่ต้องใส่ อันนี้สูตรผสมพี่น้องครับ สูตรตามใจเจ้าของ นั่นบ่พี่น้อง มักกินรสชาติใดเขาก็ปรุงได้พี่น้องครับ เฮ็ดกินเอง ไปซื้อผู้อื่นเขากะ กะสิบ่ได้รสชาติที่เขาเฮ็ด เออบางผู้บางคนมักกินหวานไปได้บ่เฮ็ดเผ็ดโอ้ยบ่แซ่บเพิ่นว่า เออ บ่แซ่บแล้วก็เฮ็ดรสชาติบ่ของบ่มักเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำตาลครับพี่น้องครับ อ่ะ เอาไปอยู่มันกันโลด มักหลายใส่หลายครับบ่มักบ่ต้องใส่ ถ้าเฮาซื้อกับเขามามันก็อาจสิบ่ถืกปากเฮาพี่น้องครับอืมจะไปถืกดังบ่ แต่ว่าบ่ถึงว่ารสชาตินะ ไอ้ดีเฮ็ดกินรสอืม ใส่ผงชูรสลงไปครับผงนัว ผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ครับใบยี่หร่า ครับสีสัน เดี๋ยวเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปครับ เบิ่งสีสันครับ น้ำล้างครกจักหน่อยพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านหน้าพี่น้องครับ อ่าเสียงในฟิล์ม ที่มีเสียง ไก่เสียงนกเสียงกาเสียงหมาเป็นสั้นก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆครับบ่ได้เฮ็ดในห้องอัดคือเพิ่น นะฮะ บ่ต้องห่วงครับรสชาติ บ่ทันได้ซิมเด้อนี่คุยก่อนละข่อยก็ได้ <laughs> ใบยี่หร่านี่เด็ดมาก สดๆเลยขอใหญ่ต้น เด็ดหัวเลยครับ กะเพราใหญ่ บางผู้บางคนก็บ่มักเด้ว่าเผ็ดว่ามันขิว แต่มันเป็น เอ้ยหยังอ่ะเป็นยาให้พี่น้องครับ กะเพรายังสู่ใบยี่หร่าบ่ได้เด้เรื่องว่าเป็นยานี่ บางผู้บางท่านอาจจะ ก็หยังอ่ะ เป็นหวัด แก้ท้องอืดหลายอย่างครับพี่น้องครับสมุนไพรไทย เอออยู่ที่ว่าเฮาจะ เห็นคุณค่ามันบ่สนะ ขอย้ายต้นมาทั้งพี่พี่น้องครับ มาปลูก ไปปลูกยายทั้งพุ่นแตะกอนเห็ดบอกบ บอกบประชาสงเคราะห์ ผู้เลี้ยงบ่ได้กิน <laughs> เออก็ปลาหลักกินเบิด ผ่านลงไปครับสบายอีลาล่ะ แบบน้ำคุกคิกครับพี่น้องครับ น้ำหน่อยไป ใส่น้ำอีกพี่น้องครับ สักหน่อยก็ได้ อ่า บรรยากาศฮ้อนครับวันนี้ครับ อากาศฮ้อนมันมันอยากบรรยากาศที่บุกไก่ ฮ้อนคักพี่น้อง สุดยอดพี่น้องครับ สุกเลยครับพี่น้องครับ ผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ใบยี่หร่าแซ่บๆพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมพี่น้องครับคลิปนี้พี่ซัมนี่คลิปหน้าพบพ้อกันไหมว่าเสียยังกิน อ่าไปก่อนนะพี่น้องเด้อทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ